สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสาม เมษายนฮะ สวัสดีปีใหม่บ้านเราอย่างเป็นทางการกับวันสงกรานต์นะฮะ มาสรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็โอ้โห ดราม่าทั้งสองคู่เลยนะ เริ่มที่คู่แรกนะไบเยิร์นมิวนิกก็เสมอกับบียาร์เรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเลวันดอฟสกี้ด้วยนะฮะ ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมครับแหมกำลังจะต่อเวลาพิเศษอยู่แล้วครับ ทีเด็ดของบียาร์เรอัลฮะก็มาเอาประตูจนได้ครับ ได้ประตูจากซามูเอลชุกวูเซ่ในช่วงก่อนครบ เก้าสิบ นาที ไม่กี่นาทีเองอะก็ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง สกอร์รวมเป็นบียาร์เรอัลครับเคลียร์พี่เสือตกรอบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งฮะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอเจอผู้ชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้านะส่วนอีกคู่หนึ่งฮะโอ้โหอันนี้ดราม่าจริงผมตื่นมาดูครึ่งหลังนี่โคตรมันเลยนะคือเชลซีเนี่ยก่อนเกมเนี่ยตามหลังมาดริดอยู่ สามหนึ่งฮะหลายๆคนก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือต้องบอกว่าเกมนี้เชลซีใจสู้มากครับโอ้โหเล่นโคตรดีฮะไม่ใช้จังหวะเปลืองต่อบอลแป๊บๆถึงหน้าประตูนะฮะแล้วก็นำ เรอัลมาดริดไปถึง สามศูนย์ ฮะโอ้โหจากเมสันเมาท์ฮะลูกโหม่งของอันโตนิโอ ลูดิเกอร์แล้วก็ทาง ตีโมแวนเนอร์ฮะยิงเข้าไปครับตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหเฮ้ยแม่งมาได้ยังไงวะเชลซีสุดยอดจริงแต่ถามว่าเล่นดีไหมเขาก็เล่นดีจริงๆนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วมาดริดก็ยังคงเป็นมาดริดนะฮะโอ้ ไล่มา สามหนึ่ง ฮะจากลูกเปิดสุดสวยของลูก้าโมดริชครับโอ้โหแม่งเปิดสวยจริงเปิดไซด์ก้อยด้วยเท้าขวาให้โรดิโก้ครับวิ่งสอดขึ้นมายิงตูมเดียวฮะพอตามมา สามหนึ่ง เกมก็เริ่มกลับมาเป็นของเรอัลมาดริดมากขึ้นเกมที่ ดูได้เปรียบของเชลซีก็ดู drop ลงไปนะฮะจนสุดท้ายก็ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีนะเพราะว่าใน เก้าสิบ นาที สกอร์รวมสองนั้นเนี่ยเสมอกัน สี่สี่ แล้วก็เป็นมาดริดครับที่แน่นอนกว่านะครับผมในช่วงต่อเวลาพิเศษก็มาได้ประตูจากลูกโหม่งของคาริมเบนเซม่าที่ เชลซีพลาดแค่นิดเดียวครับเปิดช่องว่างให้เรอัลมาดริดจู่โจมทางฝั่งซ้ายฮะแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์เพิ่งเห็นนัดแรกโอ้โหเล่นโคตรดีเลยนะก็จริงๆเขาเล่นดีมาหลายหลายนัดละเพิ่งเพิ่งเคยได้ดูนะก็โอ้โหใช้ได้ครับเปิดให้เบนเซม่าโหม่งเข้าไป เลยนำเอ้ยเลยตามมาสองประตูสามสกอร์รวมเนี่ยเลยเป็นมาดริดนำ ห้าสี่ และในช่วงก่อนหมดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจริงๆเชลซีก็มีโอกาสตีเสมอนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากไคฮาเวิร์ดที่โหม่งเฉียวออกไปไอ้จอร์จินโญ่อย่างเงี้ยโอ้โหจะได้ยิงในกรอบเขตโทษปุ๊บก็รีบยิงกันไปจนแบบบอลหักเสาฮะทำให้จบเกมก็เป็นมาดริดที่ชนะไปด้วยสกอร์รวมนะฮะห้าประตูสี่ครับเคลียร์แชมป์เก่าเชลซีตกรอบไปก็มาดริดจะเข้าไปรอเจอผู้ชนะระหว่างซิตี้กับแอตมาดริดนะฮะซึ่งเดี๋ยวในค่ำคืนวันนี้นะฮะตอนตีสองครับก็เตะกันสองคู่นะครับผมอ่าก็จะมีแอตมาดริดครับเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้สกอร์รวมเนี่ยซิตี้นำอยู่หนึ่งประตูศูนย์ครับสถานการณ์เนี่ยบังคับให้ทีมตราหมีฮะต้อง บุกใส่ทางเรือใบสีฟ้าแน่นอนนะครับผมซึ่งอาจจะเข้าทาง แมนซิตี้ก็เป็นได้นะครับผมก็อันนี้ซิตี้เขาเป็นสไตล์ pressing หนักอยู่แล้วฮะก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ครับคือตอนนี้ไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยนะเพราะว่าอย่างเกมเมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนเกมเนี่ยผมยังคิดว่ามาดริดกับบาเยิร์นน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆปรากฏว่าโอ้โห ทีมที่เป็นรองก็สู้แบบใจสู้นะฮะแล้วก็อย่างเชลซีแม้ว่าจะตกรอบไปแต่ก็เต็มที่ ไอ้เจ้าเบลิวก็พลิกล็อก เข้ารอบจนได้ฮะดังนั้นคู่ของตาหมีกับเรือใบอะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าสกอร์รวม นำสามประตูต่อหนึ่งนะฮะเราเห็นความใจสู้ของเบนฟิก้าในนัดแรกแล้วแต่ว่ามันขาดความเฉียบคมคุณภาพยังสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้คืนนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็จะไม่ประมาทแล้วก็น่าจะผ่านเบนฟิก้าได้ไปแบบไม่น่าจะยากเย็นนะครับผมโอ้โหนี่เข้าไปเจอกับบีริวนี่ก็ดูแล้วลิเวอร์พูลก็น่าจะเหนือกว่าแต่ก็ห้ามประมาทบีริวนะครับผมแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับก็ห้ามประมาทเบนฟิก้าเช่นกันนะครับผมก็คืนนี้มาลุ้นกันครับตีสองว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในปีนี้ไปได้นะครับ